มาค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำอะไรร้อนๆกินแข่งกับอากาศที่มันร้อนๆเออค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำต้มยำปลาหมึกน้ำใสค่ะ ต้มยังไงให้มันมีน้ำใสๆแล้วก็มีความชวนกิน มีความแซ่บให้มันแซ่บแข่งกับอากาศร้อนๆแบบนี้ไปเลยจ้า จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะปลาหมึกเป็นปลาหมึกกล้วยนะคะ ประมาณเจ็ดขีดค่ะเออล้างทำความสะอาดหั่นเป็นบ้องๆนะคะปลาหมึกของการนะมันเป็นปลาหมึกไข่มั่งไม่ไข่มั่งนะคะ หั่นตามชิ้นต้องการเลยค่ะ อยากจะหั่นเป็นบ้องๆท่อนๆเหมือนกันก็จัดเลยจ้า เครื่องต้มยำนะคะ ง่ายๆเลยจ้าก็จะมีข่านะคะข่าทุบรากผักชีค่ะ ใบผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดฉีก มีมะนาวมีพริก มีหอมแดงค่ะ มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ทุบท่อนๆแบบนี้จ้า สมุนไพรไทยๆนะคะ ดีต่อร่างกายจ้า ใครมีเห็ดฟางใส่เห็ดฟางเพิ่มปริมาณเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการต้มของการกันค่ะ น้ำใสๆซดน้ำร้อนๆแบบ ชื่นหัวอกหัวใจกันเลยนะคะ ไปจ้า มาค่ะ ต้มยำปลาหมึกน้ำใสนะคะ เออ ให้มันแซ่บร้อนแข่งกับอากาศร้อนๆแบบนี้ไปเลยจ้า ก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณลิตรครึ่งนะคะ ปิดแก๊สจ้า เกลือค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ลงไป ตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะ หอมแดงข่าตะไคร้รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใบมะกรูดด้วย ใบมะกรูดฉีกค่ะ การจะต้มเครื่องสมุนไพรให้สุกให้น้ำเดือดก่อน นี่เลยค่ะ วิธีการต้มของการแบบง่ายๆ อร่อยซดน้ำร้อนๆ ชื่นหัวอกหัวใจนะคะ คนอซุปก้อนค่ะหนึ่งก้อนใส่ลงไปเพื่อความกลมกล่อม จะใส่เป็นรสไก่นะคะทำไมการถึงต้องต้มสมุนไพรก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลาหมึกอะค่ะ พวกของทะเลพวกของปลาหมึกอะไรพวกเนี้ยมันจะ ค่อนข้างที่จะสุกเร็ว ถ้าเกิดเราใส่ไปพร้อมกันฟลุ่มกับสมุนไพรอะเนี่ยพอเริ่มเดือดร้อนจะจัดแบบนี้ค่ะ การก็จะเบาไฟลง ตอนแรกการใช้ไฟแรงเนาะ อ่ะต่อค่ะ อาหารทะเลอะมันจะสุกเร็ว ถ้าเกิดเราใส่ไปพร้อมกันกับสมุนไพรอะเออ น้ำมันหอมระเหยอะของสมุนไพรอะมันยังไม่ออกมาไง ยังออกมาไม่เต็มที่นะคะ นี่เลย การก็จะใช้เวลาในการต้มค่ะสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรอ่ะมันออกมาเต็มที่ ค่ะ การก็จะปรุงน้ำก่อนเลย การจะเพิ่มน้ำปลาอีกประมาณสองช้อนนะคะ อ่า นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะเฮ้ยทำให้เราแบบเฮ้ยเราก็ทำได้นี่ เราก็ทำเป็นนี่ เราก็อร่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ ประมาณนี้นะคะอ่าเดือดมาประมาณ สองถึงสาม นาที จนกลิ่นสมุนไพรอะค่ะ มันหอมฉุยแล้วนะคะ การก็จะเอาปลาหมึกอะค่ะ ใส่ลงไปปลาหมึกสด ต้องเดือดเดือดเลยนะคะ น้ำต้องเดือดจ้า ปรับไฟขึ้นเป็นไฟแรงนะ รอให้ปลาหมึกมันเซ็ตตัวค่ะ อย่าเพิ่งไปคนอะไรมันมาก พอโดนน้ำปุ๊บ ถ้าเป็นแม่แม่จะบอกว่าไฟจี้ตาก็สุกแล้ว <laughs> พอโดนน้ำร้อนๆปุ๊บมันก็สะดุ้งหมดแล้วนะคะ นี่เลย อ่า พอปลาหมึกนะคะ มันสุกระดับหนึ่งแล้วเราก็ขยับขยายเขา เราจะใช้เวลาในการต้มไม่นานนะ ปลาหมึกถ้ายิ่งต้มนาน มันจะยิ่งเหี่ยว อ่า ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ใครจะลอกหนังออกก็ได้นะคะ ของการไม่ได้ลอกออก น้ำมันก็จะเป็นสีเนี้ยค่ะ สีของหนังปลาหมึกเนาะ อืม รสชาติของการได้ที่และมันมีความเค็มแล้ว โอเคค่ะ การจะปรุงในหม้อเลยนะคะ พริกแดงจินดาค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงในหม้อเลย หรือใครจะปรุงนอกหม้อก็ได้เนาะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็มีพริกมีมะนาวนะคะ บีบได้เหมือนกันค่ะ มะนาวค่ะ บีบเลยค่ะ ตามความแซ่บเลยนะคะ จำนวนลูกมะนาวขึ้นอยู่กับน้ำมะนาวในลูกด้วยนะ ถ้ามะนาวลูกน้ำเยอะก็ใช้จำนวนลูกน้อย การจะใช้ประมาณสองลูกค่ะ น้ำน้ำมะนาวการค่อนข้างดีอยู่ ถ้ารู้สึกว่าบีบน้ำมะนาวแล้วรู้สึกว่าจืดไปให้เติมเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เพิ่มอีกสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ หั่นท่อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ท้ายสุดเลยนะคะ ใบกระเพราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เท่านี้เองค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า นะคะ นี่เลยหน้าตานะคะ ปลาหมึกต้มยำ ต้มยำปลาหมึกน้ำใส หอมๆใบกระเพราแบบนี้เลยค่ะ อัดแน่นด้วยสมุนไพรแบบเต็มๆหม้อแน่นอนจ้า อย่าต้มนานนะคะ ต้มนานปลาหมึกมันจะหดค่ะ ปิดแก๊สจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แซ่บๆนะคะ จัดได้ตามชอบเลยค่ะ จะเปรี้ยวแซ่บยังไงปรุงรสให้ได้ตามชอบเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ